สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มาค่ะมา ค่ำคือเก่า แลงคือเก่าค่ะ มื้อนี้กินยำหอยนางรมทรงเครื่องนะคะ ยำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลุกใส่ผักกันค่ะพี่น้อง น้ำลายแตกค่ะ เป็นเมนูที่ชอบมากเลย มึง นี่ แซ่บ กินกับยอดกระถิน พี่น้อง แซ่บแฮงจ้ะ กินด้วยกันนะคะ ยอดกระถินใหม่ๆ แบบนี้มันหวานต่อค่ะพี่น้อง อร่อย อร่อยมาก ยำมาแล้วมันก็แซ่บค่ะพี่น้อง กินง่าย หอยนางรมเนี่ย เป็นอย่างที่กินแล้วน้ำลายแตกค่ะ แต่ว่าหอยนางรมเนี่ย มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะพี่น้อง ใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ เป็นความดัน เป็นเบาหวาน ดื่มกาแฟ B7 เป็นประจำทุกวันนะคะ ช่วยในเรื่องของควบคุมความดันนะคะ ลดน้ำตาลในเลือด ไขมัน คอเลสเตอรอล เบาหวานนะคะพี่น้องคะ ที่สำคัญนะคะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีไขมันเยอะ แล้วก็อยากควบคุมน้ำหนักไปในตัวนะคะ พี่น้อง ตัวนี้มันช่วยในเรื่องของเร่งระบบการเผาผลาญ การขับถ่ายนะคะ แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือด ไขมัน คอเลสเตอรอลนะคะ เลยทำให้น้ำหนักลดไปในตัวนะคะ ยืนหนึ่งในเรื่องของควบคุมความดันแล้วก็เบาหวานนะคะ โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 6 กล่องใหญ่วันนี้นะคะ ในราคาเพียง 1,000 บาท ปกติ 6 กล่องใหญ่รวมส่งอยู่ที่ 1,580 บาทนะคะ วันนี้นะคะ อีหล่าลดให้เลยพี่น้องค่ะ 6 กล่องใหญ่ 1,000 บาท ลดไป 580 บาท แต่ว่าถ้าใครอยากทดลองดื่มนะคะ พี่น้องค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ พี่น้องค่ะ ซื้อ 3 กล่องใหญ่นะคะ พี่น้องค่ะ ในราคาเพียง 539 บาทนะคะ พี่น้องค่ะ เด้อ ได้ 30 ซองนะคะ พี่น้องค่ะ ใครสนใจก็ทักแชทมาเด้อพี่น้องเด้อ การันตีเลยค่ะ ครองใจลูกค้ากลุ่มสุขภาพนะคะ แล้วก็ในเรื่องของลดน้ำตาลในเลือดไขมันนะคะ มา 6 ปีเต็มค่ะ แซ่บแฮง กระถินหมดเลย แซ่บค่ะ สามตลับด้วยนี่พี่น้อง หอยแครงเนี่ย เฮ็ดมาหน่อยโพดเนาะ เฮ็ดส่ำนี้แหละ มันค่อยกินหมด <laughs> มันเดิกแล้ว กินหลายมันสิอ้วนไปหน้านะพี่น้องนะ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เมนูจวด เมนูกับแกล้มชิ้นดีนะคะพี่น้องค่ะ กินแล้วน้ำลายแตก กินแล้วก็ โอ๊ย คึกคะนองนะคะพี่น้องค่ะ เอ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ อีหล่าก็มากินแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า